ใครส่งมาคะเนี่ย อะไรคะเนี่ย
แม่ดีใจนะวันนี้มาได้มาพูดกับหนูทางนี้ ตอนนี้ก็มีครอบครัวแล้ว มีสามีมีลูกต้องคอยดูแล เพราะงั้นเราต้องหัดทำกับข้าวบ้าง ชีวิตคนมันไม่ได้ไม่นอน แม่อาจจะอยู่กับหนูวันนี้ พรุ่งนี้ มะรืนนี้ แต่ต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้นแม่จะสอนหนูทำเมนูอาหารง่ายๆ เผื่อวันหนึ่งข้างหน้าที่แม่ไม่อยู่แล้ว อาหารนี้จะเป็นตัวแทนของแม่ อยู่ดูแลหนูตลอดไป
กลับมา